แม้บางวันอากาศจะหนาวเย็นเพียงใดก็ตาม แต่พระเณรที่วัดป่าบ้านตาดก็ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์โดยไม่ได้ย่อท้อต่อลมหนาวประการใด ท่ามกลางอากาศอันหนาวเย็นเยือก ภาพแห่งสาวกจัดแบ่งอาหารเรียบร้อยแล้ว บาตรจะถูกปิดแสดงว่าเพียงพอ พระทุกรูปจะเข้านั่งประจำที่ หลวงตาจะให้พรและแผ่เมตตา
สารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จานโทปนะรา
และเณรจะมาฉันน้ำปานะที่โรงน้ำร้อนแห่งนี้พร้อมกัน ด้วยไม่มี